เอาละค่ะกลับมาแล้วนะ
อยากรู้ว่าเขาจะฆ่าคนได้ขนาดนั้นเหรอ
อยากรู้ใช่ไหม อืมมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยตอนแรกพี่ก็ลังเลใจนะว่าจะเอามานำเสนอดีหรือเปล่าแต่ว่าก็อยากที่จะเป็นความหวังดีจากทางรายการของเราแล้วกันนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ชมรายการของเราเนี่ยอยากที่จะเก็บข้อมูลในวันนี้เอาไว้เป็นการเตือนใจตัวเองแล้วก็คอยดูแลลูกหลานของคุณเนี่ยในช่วงเวลาที่เขากลับมาจากหลังเลิกเรียนในช่วงเวลาที่เขาเล่นเกมหรืออะไรต่างๆนานาสังเกตพฤติกรรมดูเพราะไม่งั้นเนี่ยจะก่อให้เกิดเรื่องน่าเศร้าได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ คือว่าในช่วงเวลาที่ลูกไปเรียนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาดูลูกอยู่แล้วถูกไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ลูกกลับมาจากโรงเรียนแล้วอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่สามารถให้ความอบอุ่นและสามารถตักเตือนลูกได้
ใช่ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นใช้เวลานั้นให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับพวกเขามากที่สุดอืม
ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าภาพที่นำมาเสนอนี้นะคะเป็นภาพที่ขวัญต้องหาใหม่มาทั้งหมดเลยเนื่องจากว่าภาพเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วกลัวว่าหลายๆท่านเนี่ยจะมีผลกระทบต่อด้านความรู้สึกนะคะภาพบางภาพเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อหาของข่าวแต่ว่าเป็นการสื่อความหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในเชิงของภาพมากกว่านะคะอ่ะหลายๆท่านอยากอยากทราบแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นความเป็นมายังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามารับฟังเรื่องนี้กันนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งมิถุนายนในปีคศสองพันสี่ก็เมื่อประมาณ
ค่ะ
แปดเก้า ปีที่ผ่านมา
สองพันสี่ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาบอกว่าเกิดคดีฆาตกรรมค่ะที่สะเทือนขวัญขึ้นมาที่เมืองซาเซโบในนางาซากิประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาบอกว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่านัตสึมิซึจิค่ะอายุสิบสองปีเขาได้ฆ่าเพื่อนหญิงร่วมชั้นเรียนของเธอโดยใช้วิธีการที่เรียกว่าโหดร้ายทารุณมากก็คือใช้คัตเตอร์เนี่ยค่ะปาดคอเพื่อน
ค่ะ ค่ะ จริงเหรอ
จนเพื่อนเนี่ยหลอดลมขาดและยังไม่พอก็คือว่ากรีดหลังมือเพื่อนลึกจนกระทั่งเห็นกระดูกข้อมือเลยกระดูกหลังมือนะคะก็เธอฆ่าเพื่อนนะคะแล้วก็มีการตั้งชื่อคดีนี้ว่าคดีเชือดซาเซโบค่ะซึ่งคดีดังกล่าวนั้นก็เป็นคดีฆาตกรรมที่โด่งดังไปทั่วประเทศแล้วก็มีการเผยแพร่ไปทั่วโลกมันมีประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้ว่าทำไมเด็กนักเรียนชั้นประถมหกที่มีอายุเพียงแค่สิบสองปีเนี่ยถึงได้โหดเหี้ยมถึงขั้นฆ่าเพื่อนตัวเองได้
ค่ะ อุ๊ย ค่ะ
ย้อนกลับไปนะจิ๊กซอว์ตอนเราสิบสองขวบเรายังโดดหนังยางเรายังเล่นหมากเก็บเรายังแบบเล่นซ่อนหากับเพื่อนอยู่เลยอะ
ใช่ คือทะเลาะกับเพื่อนมากสุดก็คืองอนกัน
ใช่เต็มที่ก็คนละเปาะคนละแปะครูก็มาจับแยกก็จบใช่ไหม่คะแถมที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าพฤติกรรมของน้องคนนี้เนี่ยเธอยังเดินกลับไปในห้องเรียนโดยสภาพที่สภาพเปื้อนเลือดแบบหน้าตาเฉย
ใช ค่ะ
เวลาที่เพื่อนถ่ายรูปของเธอเอาไว้เธอก็หันกลับไปยิ้มแย้มกับกล้องเหมือนกับไม่ได้รู้สึกรู้สมอะไรกับการที่เธอฆาตกรรมเพื่อนจนเสียชีวิตนะคะแต่ว่าภายหลังค่ะตำรวจก็มีการยึดภาพถ่ายแล้วก็รูปภาพทั้งหมดที่อยู่ในกล้องของเพื่อนเพื่อเก็บเอาไว้เป็นพยานหลักฐานในการฟ้องคดีนั่นเองแต่ว่าเรื่องราวอันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมันไม่ได้จบลงง่ายๆเพราะอะไร
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่ามีคนบางคนค่ะได้นำเรื่องราวไปโพสต์ลงในเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายชื่อหรือว่าโฉมหน้าของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะลงในเว็บไซต์ชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นโดยที่ไม่มีการเซ็นเซอร์แต่อย่างใดและที่สำคัญก็คือว่าแทนที่สังคมเนี่ยจะออกมาประณามหรือว่าติติงพฤติกรรมดังกล่าวว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีแน่นอนผิดกฎหมายผิดศีลธรรมฆ่าคนตายนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
แต่ที่สำคัญก็คือว่ากลับกลายเป็นกระแสสังคมในแง่บวกผู้คนมากมายเนี่ยพากันตั้งชื่อเธอว่าเป็นฆาตกรที่น่ารักที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะเธออายุ สิบสองไงคือความเป็นเด็กอะความใสซื่อความไร้เดียงสา
ค่ะ
แล้วก็แบบว่ามีการตั้งชื่อเล่นให้เธอว่าเนวาดาตัน
อืม
เนวาดาคืออะไร คือตอนที่เธอทำฆาตกรรมเพื่อนเนี่ย เธอใส่เสื้อแขนยาวเป็นเสื้อกันหนาว
ค่ะ
ซึ่งมีปักหน้าอกว่าเนวาดา N A V A D A เนี่ยค่ะส่วนคำว่าตันเนี่ยมันเป็นคำที่แผลงมาจากคำว่าจัง
ค่ะ
ก็คือแปลว่าน่ารัก
อืม
พูดง่ายๆคือฆาตกรผู้น่ารักนั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็มีการเอารูปของเธอเนี่ยมาทำเป็นการ์ตูน เป็นตุ๊กตา เป็นคอสเพลย์ เป็นเกมคอมพิวเตอร์มาสคอตต่างๆ อย่างที่เห็นในรูปนี้ อันนี้ก็เป็นรูปการ์ตูนนะคะ โดยสัญลักษณ์ก็คือว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่ง
ค่ะ
ใส่เสื้อกันหนาวสีน้ำเงิน แล้วก็ปักคำว่าเนวาดา แล้วก็มือถือคัตเตอร์ แล้วสภาพร่างกายเนี่ยโทรมแล้วก็ชุ่มโชกไปด้วยเลือดนะคะ
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งนักร้องวงดนตรีนะคะ มีการเอาชื่อของเธอเนี่ยมาตั้งชื่อวงชั่วคราวด้วยนะ กลายเป็นไอดอลของคนญี่ปุ่นในช่วงเวลาค่ำคืนแปลกไหม
เพื่ออะไรอะคะ
นี่คือกระแสแล้วก็ความรุนแรงของสื่อที่มีอิทธิพลต่อคนนะคะ
แล้วคนที่เสียชีวิตไป ครอบครัวที่เสียชีวิตไปรู้สึกยังไงบ้าง
ต้องมาติดตามกันเพราะคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของเธอด้วย
เออ ค่ะ
นะคะ เขาบอกว่าย้อนกลับไปนะคะ น้องนัตสึมิเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีคศหนึ่งเก้าเก้าสอง เธอเป็นเด็กหญิงที่มีหน้าตาน่ารักค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีความกระตือรือร้นสูง เป็นเด็กดีเด่นแล้วก็ฉลาดเป็นกรดนะ
อืม ค่ะ
เธอมีการทดสอบ ไอ คิว ปรากฏว่า ไอ คิว ของเธอเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบคือเข้าขั้นอัจฉริยะเลยทีเดียวค่ะเธอเป็นคนชอบเล่นบาสเกตบอล
อื้อฮื อ ค่ะ
ดูภาพยนตร์แล้วก็เล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วเธอก็มีเพื่อนสนิทร่วมชั้นที่ชื่อซาโตมิ มิทาไร ซึ่งก็คือคนที่เสียชีวิตนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ดูภายนอกเนี่ยเธอเป็นคนที่ดูเหมือนจะปกติแทบทุกอย่าง แต่ก็มีคนที่มานั่งสังเกตพฤติกรรมลึกๆของเธอแล้วจะพบว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง แล้วก็ชอบเก็บตัว
อืม ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีผลจากการที่เธอเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูภาพยนตร์ที่มีเนื้อหารุนแรง มีการฆ่าฟันทำร้ายกัน ภาพยนตร์ที่เธอชอบเป็นพิเศษนะคะคุณผู้ชมมีชื่อเรื่องว่า Battle Royale ซึ่งเป็นภาพยนตร์ของญี่ปุ่นนั่นเอง
ค่ะ
เนื้อหาเนี่ยก็จะประมาณว่ามีคนถูกเอ่อมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยถูกเอาไปปล่อยเอาไว้ที่เกาะร้างแห่งหนึ่ง แล้วทุกคนเนี่ยจะมีการใส่ปลอกคอที่พร้อมที่จะระเบิดเวลาอยู่ตลอดเวลา แต่มันจะมีวิธีการหยุดเวลาปลอกคอระเบิดของตัวเองได้ก็คือว่าการฆ่าคนอื่น
ค ค่ะ
ใช่เพื่อที่จะเป็นการหยุดพอเราฆ่าใครปุ๊บเนี่ยเวลามันจะ stop เอาไว้สักระยะหนึ่งนะคะแล้วคนที่เหลือคนสุดท้ายก็คือจะเป็นคนที่ชนะในเกมนี้
ค่ะ
น้องนัตสึมิเนี่ยเป็นคนที่หลงใหลภาพยนตร์เรื่องนี้มากถึงขนาดไปวาดภาพในวิชาศิลปะซึ่งภาพของตัวเองคือวาดภาพตัวเองอ่ะเป็นหนึ่งในตัวละครในเรื่อง Battle Royale ตัวนั้นแล้วก็เป็นคนที่ชนะคือมีชีวิตอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย
อืม ค่ะ
นะคะแต่ว่าในปีนั้นเองเนี่ยเธอได้มีการถูกคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวเนี่ยสั่งให้เลิกเล่นบาสเกตบอล
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าผลการเรียนของเธอเนี่ยมีการตกต่ำลงเล็กน้อย แต่เราต้องเข้าใจนะ
ค่ะ
คือที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษามาก ถ้าเกรดเฉลี่ยตกลงแบบว่าแค่นิดเดียวก็ตามถือว่ามันไม่เป็นมาตรฐานที่เคยทำเอาไว้
ค่ะ
เขาก็จะมีวิธีการในการทำให้เด็กเนี่ยหันมาสนใจการเรียนมากยิ่งขึ้น ตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกแต่เสียดายนะแทนที่จะไปตัดเวลาในการเล่นเกม
อืม
ตัดเวลาในการดูภาพยนตร์
ค่ะ
ไปตัดการเล่นเล่นกีฬาออกกำลังกายอ่ะ
คือเรื่องบางอย่างเนี่ยเด็กชอบ
อืม
เด็กอยากจะเรียน อยากจะเรียนรู้นะคะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไปห้าม
ใช่
คือเหมือนกับสร้างความกดดันให้กับเขานะ
ใช่แล้วการออกกำลังกายมันเป็นวิธีการคลายเครียดอย่างหนึ่งเวลาที่เรากดดันหรืออะไรเราได้ออกกำลังกายโดยการใช้แรงทุ่มวิ่งหรือแบบให้เหงื่อมันออกอ่ะมันมันช่วยได้จริงๆนะนะคะมันก็เลยส่งผลให้น้องคนนี้เกิดภาวะตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเธอก็เลยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยในการเขียนนิยายเขียนไดอารี่แล้วก็ท่องไปในเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาความรุนแรง
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้
ไม่รู้เลย
คิดว่าจำกัดเวลาในการเล่นบาสแล้วทุกอย่างจบน้องจะกลับมาเออตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้นใช้เวลาทบทวนตำราเรียนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันยิ่งเลวร้ายลงกว่าเดิมนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ เมื่อซาโตมิเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยค่ะไปโพสต์ในโพสต์คอมเมนต์ในเว็บบอร์ดของนัตสึมิเป็นเชิงล้อเลียนว่านัตสึมิเนี่ยอ้วน
ค่ะ อืม
เออคือตุ้ยนุ้ยอ้วนแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เด็กอ้วนนะถ้าดูจากในรูปภาพเขาเป็นเด็กแบบอวบๆธรรมดาเด็กกำลังโตอ่ะเด็กสิบสองนะผู้หญิงก็จะโตกว่าผู้ชายนิดนึงจะสูงใหญ่อวบกว่านะคะแล้วก็เลยทำให้นัตสึมิเนี่ยเกิดความไม่พอใจเพราะว่าเขาถือว่าเป็นคำหยาบที่พูดจาดูหมิ่นเขานะคะเนี่ยสาเหตุเรื่องเล็กๆแค่เนี้ยเออมันนำพาไปซึ่งการถกเถียงทะเลาะกันจนสุดท้ายนำไปสู่ปมในการฆาตกรรมได้นะคะและที่สำคัญค่ะมาถึงอีกวันหนึ่งวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ แค่นี้ ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤษภาคมเขาก็มีการเข้าไปดูไดอารี่ย้อนหลังของหลังจากที่เกิดคดีฆาตกรรมแล้วเขาก็ไปเปิดไดอารี่ในวันที่เกี่ยวข้องวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยนัตสึมิเขามีการเขียนในไดอารี่ว่าเขามีวิธีการแล้วนะที่เขาจะเลือกในการฆ่าเด็กคนนี้เขาตั้งใจเอาไว้สามอย่าง
อืม ค่ะ
อย่างแรกเนี่ยเขาจะใช้มีดคัตเตอร์อย่างที่สองเขาจะใช้ที่เจาะน้ำแข็งและอย่างที่สามเนี่ยเขาจะบีบคอให้เพื่อนหมดลมหายใจตาย
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเขาวางแผนแล้วว่าว่าเขาจะฆ่าแล้วนะอืมแล้วเขาก็เขียนว่าเนี่ยฉันอยากจะฆ่าเธอวันนี้แหละแต่ว่าไม่มีโอกาสทำอันนี้คือบันทึกวันที่
โอ้โฮ ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤษภาคมพอวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะนัตสึมิเขาก็เขียนในไดอารี่ว่าเขาเนี่ยมีการยื่นเสนอให้ซาโตมิเพื่อนของเขาเนี่ยเขียนคำขอโทษลงในคอมเมนต์ในเว็บบอร์ดของเขาแต่ว่าซาโตมิเนี่ยไม่ยอม
อืม
ขณะเนซึมิเนี่ยมีการลบคอมเมนต์ทิ้งแล้วซาโตมิก็เขียนขึ้นมาใหม่อีกหลายครั้ง
ค่ะ
จนในที่สุดเนี่ยนัซึมิก็ตอบลงไปในเว็บบอร์ดว่าขอให้แกหายไปจากโลกนี้ซะเถอะ คือมันเหมือนกับอารมณ์แบบเด็กทะเลาะกันน่ะอีกคนนึงลบอีกคนนึงก็ไปโพสต์ใหม่ลบคือแบบ
อืม ค่ะ
คือจริงๆแล้วถ้าเป็นเราเรามองมันเป็นเรื่อง basic มากเลยนะ
ใช
เด็กทะเลาะกัน
่
แต่มันไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะนัซึมิเขาก็เขียนไดอารี่ว่าวันพรุ่งนี้ฉันตัดสินใจจะฆ่ามันด้วยมีดคัตเตอร์
ค่ะ
อืมพอเออวันรุ่งขึ้นนะคะ คือวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยเขาบอกว่านัซึมิเนี่ยเขาก็มาเรียนตามปกติค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเธอก็มีการถ่ายรูปหมู่รวมกับเพื่อนๆแล้วก็ครูที่โรงเรียน แล้วตัวเธอก็สวมเสื้ออย่างที่เราได้บอกไปก็คือเสื้อคลุมไหมพรมเป็นเสื้อคลุมกันหนาวนะสีน้ำเงินแล้วก็ปักหน้าอกว่าเนวาดานะคะแล้วก็มีการยืนถ่ายรูปกับเพื่อนสนิทของเธอซาโตมิและทั้งคู่นะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั้งคู่นะคะแต่เรื่องเนี่ยมาเกิดตอนพักกลางวันนั่นเองเพราะว่านัตสึมิเนี่ยเขาก็เรียกซาโตมิเข้าไปในห้องเรียนซึ่งเป็นห้องว่างห้องหนึ่งที่อยู่บนชั้นสามหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สั่งให้ปิดเอ่อนั่งบนเก้าอี้ให้เพื่อนเขานั่งบนเก้าอี้แล้วเขาก็ปิดม่านจากนั้นเขาก็พูดกับซาโตมิเพื่อนสนิทของเขาว่าฉันจะฆ่าเธอนะอืมแต่เพื่อนของเขาก็เฉยๆไม่หนีไม่กลัว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือไม่คิดว่าจะทำจริงๆอ่ะเพื่อนกันงอนกันทะเลาะกันแล้วก็คิดว่านี่คงไม่ใช่ครั้งแรกที่ทะเลาะกันอ่ะ
ค่ะ
เออเพื่อนเขาก็นั่งเฉยๆก็ทุกทีทะเลาะกันไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่คราวนี้มันเกิดขึ้นจริงเพราะว่านัตสึมิเนี่ยค่ะเขาก็มีอย่างแรกเขาดึงแว่นตาจากเพื่อนออกเพราะเพื่อนเขาที่ชื่อซาโตมิเนี่ยสวมแว่นตานะคะแล้วเขาเนี่ยก็ใช้มือข้างหนึ่งเนี่ยปิดตาเพื่อนเขาเอาไว้แล้วเขาก็ใช้มีดคัตเตอร์น่ะปาดคอเพื่อนเขา
ค่ะ อืม โอ้โฮ
อืมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนเขาก็ทรุดลงหมดสติเพราะว่าเสียเลือดมาก
ค่ะ
เขาก็รอยืนรอเฉยๆอยู่ในห้องสิบห้านาทีรอดูให้แน่ใจว่าเพื่อนตายแน่แล้ว
ค่ะ
น่ากลัวไหมคือเป็น
คือสยองมาก
คือเป็นเด็กที่แบบใจคอจริงๆเลยอะนะแล้วก็หลังจากนั้นเธอก็เดินออกมาจากที่เกิดเหตุอันนี้เป็นภาพการ์ตูนที่เขาล้อเลียนนะคะเหมือนกับเป็นภาพการ์ตูนที่ช่วงหนึ่งที่บอกว่ากลายเป็นเทรนด์นะนะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะลอกเลียนแบบนะคะแต่มันเป็นภาพที่เบาที่สุดแล้วล่ะที่เอามาให้ดูกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาบอกว่าเธอก็เดินออกจากที่เกิดเหตุมาด้วยสภาพที่แบบเลือดเต็มกายเลยครูหรือว่าเพื่อนนักเรียนคนอื่นก็ตกใจกันนะคะครูก็รีบโทรแจ้งตำรวจเพื่อนของเธอก็ควักกล้องในโทรศัพท์มือถือหรืออะไรมาถ่ายรูปเธอก็หันไปยิ้มอย่างมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดปกติใดๆเหมือนกับว่าเธอเพิ่งไปเล่นละครอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วตอนจบทุกคนตบมือให้กับความความเก่งของเธอนะคะแต่ว่าเพื่อนของเธอค่ะซาโตมิเนี่ยก็คุณครูก็รีบพาส่งโรงพยาบาลแต่ว่าน่าเสียดายที่สายเกินไปแล้วค่ะเพราะว่าเธอเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานนะคะพอตำรวจมาถึงค่ะก็เข้าควบคุมตัวของนัตสึมิเอาไว้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เด็กหญิงเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรลงไป
อืม
ก็เริ่มมีอาการร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วก็พูดว่าฉันขอโทษฉันขอโทษพูดอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
แล้วเธอก็ฟูมฟายอยู่ในสถานีตำรวจไม่กินข้าวไม่นอนหลับ หลังจากนั้นเนี่ยพอตำรวจเห็นให้เธอสงบสติอารมณ์ลงเนี่ยเขาก็มีการให้ทนายความแล้วก็นักจิตเวชเนี่ยมาพูดคุยกับเธอ
ค่ะ
และสุดท้ายเธอก็ยอมรับสารภาพค่ะว่าเธอเนี่ยฆ่าเพื่อนของเขาจริงๆเพราะว่าเหตุผลก็คือเพื่อนของเธอเนี่ยเขียนข้อความใส่ร้ายแล้วก็ด่าทอเธอในอินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วเธอก็บอกแบบนี้ในคำรับสารภาพนะคะว่าเธอเนี่ยเขียนเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับฉันหลายอย่างก็คือซาโตมินั่นเองนะ
ค่ะ
ฉันน่ะไม่ชอบ ฉันก็เลยเรียกเธอมาแล้วก็ลงมือเชือดคอเธอ แต่ว่าฉันก็ประหลาดใจว่าทำไมฉันถึงทำสิ่งนั้นได้
อืม
และฉันก็อยากขอโทษ คือพออารมณ์โกรธมันหายไปแล้วไง
ค่ะ
เริ่มรู้สึกตัวว่าเฮ้ยฉันทำอะไรลงไปฉันฆ่าเพื่อน
อืม
เพื่อนสนิทด้วยเพื่อนที่มีแต่คนเดียวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนัตสึมิเขาก็ถูกส่งตัวไปให้จิตแพทย์แล้วก็นักจิตเอ่อนักจิตวิทยาเด็กเนี่ยก็เข้ามาตรวจสอบอาการทางจิต เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าเธอเนี่ยน่าจะป่วยเป็นโรคแยกตัวจากสังคม เพราะเธอไม่มีสังคม
ค่ะ
ไม่มีเพื่อน มีเพื่อนคนเดียวแค่ในโรงเรียน แล้วก็แบบ
อืม
คลุกตัวอยู่กับพวกอินเทอร์เน็ต นิยายไดอารี่ คือไม่มีการไปเล่นกับเพื่อนเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าหลังจากการที่ทดสอบทางจิตเวชเนี่ยเธอปกติดี ก็เลยส่งผลให้เธอเนี่ยจะต้องถูกนำไปฝากขังในข้อหาความผิดข้อหาฆาตกรรมนั่นเองนะคะ
อืม
จากคดีนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยกล่าวโทษสื่อไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต โทรทัศน์ ภาพยนตร์ แล้วก็มีมาตรการในการอบรมสั่งสอนมารยาทในการที่จะให้เด็กเข้าไปใช้ในภาพยนตร์แบบใช้เวลากับภาพยนตร์หรือสื่อต่างๆมากขึ้น
ค่ะ
แต่เชื่อไหมจิ๊กซอว์มันเป็นเรื่องที่ควบคุมยากมากเลยนะ เพราะว่าบ้านสมัยเนี้ยพูดก็พูดเถอะแม้แต่คนไทยเองเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยยังตั้งเข้าไปในห้องนอนลูกเลยอะคือบางทีเราไม่รู้ว่าลูกใช้เวลากับเกมรุนแรงหรือเปล่า
อืม
ดูในเว็บไซต์ลามกอนาจารหรือเปล่า
ค่ะ
คือแบบมันก็มีกรรมวิธีต่างๆในการปลดบล็อกถึงแม้มันจะมีการบล็อกข้อมูลอะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะ ที่สำคัญก็คือว่ามาดูตอนจบของนัตสึมิกันนะคะ เธอเนี่ยถูกคุมขังอยู่ในโรงเรียนดัดสันดานที่เมืองโตชิกิ แล้วเธอก็มีกำหนดพ้นโทษในปีคศสองพันสิบสาม ก็คือปีหน้าที่จะถึงนี้
ค่ะ
เมื่อเธอเอ่อครบกำหนดนะคะที่พ้นโทษออกมาเนี่ย เธอก็จะมีอายุ ยี่สิบ ปีพอดี
โอ้โฮ ก็ติดคุกมาประมาณแปดปี
จากสิบสองใช่ แปด ปี แต่ว่าน่าสงสารไหม คืออย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอย่างแรกเลยนะ ถ้าเธอรู้สึกตัวจริงๆนะเธอมันคงเป็นตาตาบาปฝังอยู่ในใจอ่ะเธอฆ่าเพื่อน่
ค่ะ ใช
ตัวเองอ่ะ แล้วแบบเด็ก ยี่สิบ ปีแทนที่จะเป็นเด็กที่อนาคตสดใส เตรียมเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมีหน้าที่การงาน แล้วคิดดูคดีโด่งดังไปทั่วประเทศและทั่วโลกแบบเนี้ย
ใช่
ใครจะกล้าเป็นเพื่อน
นั่นน่ะสิ ออกมาต้องมีความกดดันมากขึ้นอีกด้วยใช่ไหม
เข้ามหาวิทยาลัย ใช่จบออกมาแล้วใครจะกล้าให้ทำงานด้วย
ค่ะ
คือมันเป็นแค่แบบช่วงเวลาแค่ นิดเดียวอะที่มันพลิกชีวิตนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอุทาหรณ์ที่ยกออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมได้ฟังกัน
ค่ะ
อยากจะบอกว่าเด็กเนี่ยเขาเขาก็ทำอะไรได้เหมือนคนโตได้ตราบใดที่เขายังไม่สามารถที่จะมีวิจารณญาณเราต้องเข้าไปควบคุมไปดูแลไปใช้เวลากับเขาอย่างเต็มที่นะคะช่วงเวลาเด็กเนี่ยเขาต้องการพ่อแม่เขาต้องการคุณมากนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปโหมทำงานแล้วเอาแต่เงินมากองให้ลูก
อืม ค่ะ
ให้เวลาให้ความรักให้ความห่วงใยเพราะเดี๋ยวมันจะพ้นช่วงเด็กไปแล้วพอเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะเริ่มฟีดตัวออกห่างแล้วนะเขาจะเริ่มไปคบเพื่อนไปสนิทกับเพื่อนแล้วตอนนี้แหละเดี๋ยวพ่อแม่จะเริ่มกลับมาเศร้าเสียใจว่า
ใช่แล้ว ค่ะ อืม
ทำไมลูกรักเพื่อนมากกว่าทำไมลูกชอบไปนอนบ้านเพื่อนทำไมลูกชอบไปใช้เวลากับเพื่อนก็ช่วงเวลาเป็นเด็กที่เขาต้องการคุณน่ะก็ทำไมไม่เอาเวลาตรงนั้นมาใช้เวลากับเขาอย่างเต็มที่
ค่ะ ใช่
นะคะนี่ก็เป็นเคสอุทาหรณ์ที่ยกกันมาค่ะวันนี้นำเรื่องนี้มานำเสนอไม่ได้มีไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเยาะเย้ยหรือว่าประณามเด็กผู้กระทำความผิดแต่อยากให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจในฐานะที่เราทำงานด้านสื่อก็อยากจะใช้ข้อมูลตรงนี้นะคะในการบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดูแลลูกดีๆหน่อยนะคะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยคุณสามารถปั้นเขาได้เลยนะว่าเขาจะเป็นอนาคตที่ดีของชาติหรือไม่
นะคะ อืม ค่ะ ใช
มันอยู่ใน่เงื้อมือของคุณนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แหมช่วงนี้ก็เรียกว่าเครียดเลยนะเครียดปุ๊บนะ
อืม
ไมเกรนขึ้น
อ้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไมเกรนขึ้น สิวขึ้น โอ้ยมันรู้สึกเยอะแยะมากมายเลย เอ่อพี่ขวัญ
ค่ะ
แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเครียดเนี่ยหลายๆคนบอกว่าถ้าเครียดมากสิวขึ้นมาก
อืม
กำจัดสิวยากมากเลยนะช่วงเวลาเครียด
บีบเลย เอาให้เปิด
ปึ้ง แล้วก็จะกลับมาเยอะๆ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเครียดอยู่นะคะ เครียดมาก สิวขึ้นมาก โอ้โห โทรมมาก จะมีวิธีการรักษามันยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงหน้าจิ๊กซอว์มีสูตรเด็ด
อืม
เจ็ด เคล็ดลับนะคะ ที่เป็นสูตรใกล้ๆตัวคุณ รักษาสิวให้หายได้แบบแป๊บค่ะ
อืม ค่ะ สิวขึ้นเลยอ่ะเล่าข่าวอ่ะเครียดอ่ะทำไงดี
โอ้ย โอ้ยเยอะเลยอะ
ใช่ไหม